หลังจากภารกิจที่แล้วที่หน่วยคอมมานโดของเราต้องเสี่ยงตายไปช่วยเหลือกรีนบาเลตออกมา ทุกอย่างก็ยังไม่จบลง เพราะยังมีภารกิจรอพวกเขาอยู่ ในภารกิจนี้พวกเขาจะต้องพบเจอกับอะไร อย่ารอช้าไปรับชมกันดีกว่า ภารกิจที่ สิบสอง Operation Wave Breaker มีข้อมูลยืนยันเกี่ยวกับโครงการวิจัยอาวุธของพวกเยอรมัน Sapper Green Beret และ Sniper มุ่งหน้าไปที่เวม็อก เพื่อที่จะทำลายโรงงานแห่งหนึ่ง ถ้าหากไม่ทำลายโรงงานนี้ จะทำให้อาวุธอันตรายร้ายแรงตกอยู่ในมือของพวกนาซี หน่วยคอมมานโดต้องปฏิบัติภารกิจอย่างแม่นยำ เนื่องจากชะตากรรมของโลกตกอยู่ในมือของพวกเขา เวอร์มัก นอร์เวย์ ตุลาคม หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง โรงงานไฟฟ้าพลังน้ำ เวเนยที่นี่ศัตรูเต็มไปหมด
Ah, this place is crawling with Jerrys. I expected as much.
ฉันคาด ว่าภายในอาคารนั่นพวก
Inside this building, they're developing a weapon of mass destruction which will have a devastating effect on mankind.
มันกำลัง พัฒนาอาวุธที่มี อานุภาพร้ายแรง ที่ส่งผลเลวร้ายต่อมนุษยชาติ
Really onto something here, huh?
พวก มันกำลังทำอย่างนั้นอยู่จริงๆเหรอเนี่ย
That's exactly why we need to meet with our intelligence agents.
เพราะอย่าง นั้นเราจึงจำเป็นจะต้อง พบกับเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของเราซะก่อน ไฟล์อันที่หนึ่งครับ ข้ามสะพานแขวนมานิดเดียวครับ มันจะอยู่ในเต็นท์นี่ ไฟล์อันที่สองซ่อนอยู่ด้านหลังของกระท่อมซ้ายสุดของแผนที่เลยครับ ไฟล์อันที่สามอยู่ในห้องควบคุมของอาคารที่มีรถไฟจอดอยู่ อันสุดท้ายจะอยู่ในห้องทิศเหนือสุดของอาคารที่เก็บน้ำ เริ่มต้นภารกิจเราต้องหาสายลับที่แทรกซึมอยู่กับพวกเยอรมันก่อนครับ
Leave it to me.
พวกสายลับอยู่ไม่ไกลจากจุดที่เริ่มต้นภารกิจ
What's the situation?
สถานการณ์เป็นไงบ้างครับเนี่ย
There have been a few hiccups with the workers lately.
คนงานมี ปัญหานิดหน่อยพวกเยอรมันก็เลย
The Germans have tightened security since then.
เพิ่ม การป้องกัน
They've also replaced all local workers with their own men,
พวก มันเอาคนของ ตัวเองเข้ามาทำงานในพื้นที่สำคัญ
so we can no longer grant you access to the facility.
พวกเราเลยไม่สามารถ ช่วยเหลือคุณ
It'd be too easy if we could just walk in there.
ได้มากนัก ถ้าแค่เดินเข้าไปเฉยๆภารกิจมันก็จะง่ายเกินไป
The heavy water is being processed in the lower levels of that tall building.
มี น้ำ จำนวนมากอยู่ด้านล่างของอาคาร นั่นพวกคุณจะต้องจัดการมัน
You can't miss it.
มีความ
Chances are high the Germans also have some of the processed heavy water prepared for transport at the train station.
เป็นไปได้สูงว่าพวกเยอรมัน แปรสภาพ น้ำแล้วเตรียม ส่งพวกมันไปทางรถไฟ
Once you're ready to leave, I suggest following the rail tracks.
เมื่อพวก คุณทำภารกิจเรียบร้อยแล้ว ผม ขอแนะนำ
It'll be a lot easier coming out that way than it was coming in.
ให้คุณใช้ เส้นทาง รถไฟในการหลบหนี
Not an easy job.
ดูท่าทางจะไม่ใช่งานง่ายๆ
Not the first impossible job we've done.
ไม่ใช่ งานที่เป็นไปไม่ได้งาน แรกที่พวกเราทำหรอกนะ
O'Hara's right. Let's see this through.
โอฮาร่าพูดถูก งั้นพวกเราก็ลงมือดีกว่า มีภารกิจใหม่เพิ่มมาสองอันครับ อันแรกครับ ให้ทำลายเครื่องแยกมวลกระแสไฟฟ้า มันจะอยู่ที่ชั้นล่างสุดของตึกด้านขวามือ ครับ
Best used sparingly.
ใช้ sapper วางระเบิดรีโมทในจุดที่แรงเงาสีแดงได้เลยครับ วางระเบิด รีโมทไปสองอันครับ
Ready to plant the charge.
ก็จะทำลายได้ทั้งสี่จุด วางระเบิด เรียบร้อยก็ถอยออกมาครับ
I'll be right over.
แล้วกดรีโมททันที
Arming charges now.
แค่นี้น่าจะเพียงพอในการหยุดการวิจัยของพวกนาซี
Processing plants disabled.
กระบวนการแปรรูปไม่สามารถใช้งานได้อีกแล้ว ต่อมาครับก็คือการทำลายรถไฟที่ใช้ขนส่ง รถไฟจะจอดอยู่ในอาคารใหญ่ที่อยู่ด้านซ้ายมือ เราจะให้โอฮาร่าแบกถังน้ำมันมาครับ แล้วใช้ถังน้ำมันระเบิดรถไฟซะ โดยการที่เราถอยให้พ้นระยะระเบิดครับ แล้วก็ใช้ปืนพกยิงถังน้ำมันซะ พอระเบิดทุกอย่างจนพินาศหมดครับ ต้องพาทีมของเราเพื่อหลบหนีออกตามทางรางรถไฟ ให้ไปที่จุดวงกลมที่อยู่ด้านล่างซ้ายของแผนที่ครับ แค่นี้ภารกิจก็เสร็จสมบูรณ์
Affirmative.
จบไปเรียบร้อยครับสำหรับภารกิจที่ สิบสอง อาจจะดูเหมือนว่าภารกิจนี้ไม่ค่อยมีอะไร แต่บอกตรงๆเลยครับ ไม่ใช่ภารกิจที่ง่ายเลย ภารกิจต่อไปพวกเขาจะเจอกับอะไร เอาไว้พบกันใหม่ในภารกิจต่อไปครับ อยากพูดคุยหรือให้กำลังใจเชิญที่คอมเมนต์ครับ เล่นเกมให้สนุกแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ